คือผลงานของเมื่อเช้านี้ค่ะ ที่ไลฉีดน้ำยาอีกอย่างหนึ่งเข้าไปแล้วมันเป็นคราบเลยนะคะ เป็นคราบขาวๆแล้วแฟนก็ลื่น
เพื่อนคะ
หลังจากฉีดไปแล้วจะเห็นไหมคะคราบนี้จะหายไปเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีเพื่อนๆ ปัญหาการ ขจัดคราบสกปรกในห้องน้ำนี่เป็นปัญหาไรว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างมันล้างออกเนี่ยมันล้างยากมาก เพราะว่าน้ำแต่ละที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็ พวกแชมพูสบู่ หรือเป็นพวกครีมนวดผมที่เราใช้แต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะมันก็เลยทำให้เกิดคราบซึ่งเมื่อเช้านี้อะไรก็ใช้ ไอตัวสเปรย์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะเหมือนที่เราแบบว่าฉีดเข้าไป5นาที แล้วก็ใช้แค่ผ้าเช็ดออกอย่างเงี้ยเหมือนเราทำความสะอาดตามโต๊ะตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่ามันน่าจะออกนะพอฉีดเข้าไปปุ๊บนะพื้นห้องน้ำมันเป็นสีขาวหมดเลยนะคะแล้วก็ ครีมนวดผมที่ใช้เนี่ย มันก็เป็นแบบเหมือนเป็นไขมันนะคะเกาะติดพื้นซึ่ง ไรก็พยายามทำความสะอาดแล้วแต่มันก็ไม่ออกนะคะแต่วันนี้นะคะ จะมีวิธีแก้วิธีหนึ่งนะคะซึ่งศึกษามาหลายที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามันจะออกไหมนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
ผลงานของเมื่อเช้านี้ค่ะ ที่ไลฉีดน้ำยาอีกอย่างหนึ่งเข้าไปแล้วมันเป็นคราบเลยนะคะ เป็นคราบขาวๆแล้วแฟนก็ลื่น แล้วก็เนี่ยเป็นคราบของ น้ำยาเขาเรียกว่าอะไรครีมนวดผมใช่ไหมมันเหมือนเป็นไขมันทำให้แว็กผมให้ผมเราเงางามอ่ะแล้วมันติดที่พื้นนะคะไลก็จะฉีดตัวนี้ไปเลยค่ะ นะคะ เนี่ยคือตัวเนี้ยให้กระปุกตัวนี้ฉีดออกไปอย่างเงี้ยเพราะว่าไอตัวเบกกิ้งโซดามันจะได้ออกไปด้วยนะคะมันจะไม่ติด ไม่มีการมาอุดตันนะคะเห็นไหมคะพอฉีดเข้าไปปุ๊บไอ้คราบตัวนี้มันออกเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะคราบน้ำมันมันออกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้สักประมาณ20 นาทีแล้วเราก็จะมาขัดกันนะคะ เห็นไหมคะแค่ฉีดตัวนี้มันตัวสีดำๆเนี่ยของไอตัวครีมแว็กผมเนี่ยมันก็หลุดแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งไว้สัก20 นาทีเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะเพื่อนดูสิคะพอฉีดลงไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะมันจะเป็นฟองเลยนะคะฟองขาวๆเนี่ยมันจะขจัดคราบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใช้ฟองน้ำนะคะกระจายมันออกไปนะคะเห็นไหมคะ นี่คือคราบสกปรกที่เราล้างมันไม่ออก มันเป็นคราบสกปรกที่เกิดจากอะไร เกิดจากพวกสารเคมีที่เราใช้ในการ ชำระล้างตัวก็คือเป็นพวกสบู่ พวกแชมพู หรือเป็นพวกครีมนวดผม ครีมแว็กผมนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ น้ำแต่ละที่จะมีความเป็นกรดเป็นด่างไม่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างคือกระเบื้องนะคะ ถึงกระเบื้องเนี่ยจะผลิตจาก ตัวเซรามิก หรือ เรียกว่าอะไรนะ ทรายขาวใช่ไหมคะ แต่ยังไงนะคะ มันก็หรือดินขาวไม่ใช่ทรายขาวดินขาว แต่ยังไงก็ช่าง นะคะ การกระบวนการผลิตไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็พื้นกระเบื้องก็ออกมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการที่มันจะเกาะติดคราบสกปรกง่ายหรือยากหรือติดทนติดนานเนี่ย มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกกระเบื้องด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูทีค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ กระจายมันออกไปนะคะ กระจายมัน เลยนะคะ ใช้ฟองน้ำนี่แหละค่ะ กระจายพวกนี้ออกไป นะคะ ไม่ให้เกาะกัน ดูอย่าง เนี่ย เขาเรียกว่าคราบ ของพวกลามนะคะ หรือหินปูนนั่นเองนะคะ หินปูน น้ำเนี่ยมันก็จะมีหินปูนด้วย เราก็จะ ขัดมันนะคะ ให้มันกระจายตามผนังเห็นไหมคะ แล้วก็จะกระจายมันออกไปนะคะ กระจายน้ำยาออกไป เมื่อกี้เพิ่งใส่เข้าไปแค่ไม่ถึง5นาทีนะคะ เขาก็มีปฏิกิริยาแล้วนะคะ แล้วก็หลุดออกไปเยอะมากเลยนะคะ ที่เป็นฟองขาวๆเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะคะ เหมือนเป็นน้ำธรรมดาไปเลย เดี๋ยวเราก็จะล้างมันออก นะคะเพื่อนๆ มันหายไปจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก คือใช้ฟองน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ตัวแปรงนี้ค่ะ ขัดอย่างนี้เลยนะคะ ขัดไปเลยค่ะ ตามผนังนี้มันก็หายไปเลยนะคะ ตัวที่เคยเป็นพวก อะไรนะคะ เชื้อราใช่ไหมที่มันขึ้นดำๆอ่ะ ค่ะ มันก็ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ตัวผนังอ่ะที่มันเคยเป็นขาวๆอ่ะ มันก็หายไปเลยนะคะ ไม่มีเลยค่ะ ตัวนี้ใช้ดีนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ เห็นไหมคะดำๆไม่มีเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆหอมเหมือนเราทำขนมเค้กอะ่ะเหมือนส่วนผสมของขนมเค้กเลยนะคะไม่ได้มีกลิ่นเหม็นของน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็ไม่กัดมือนะคะไม่กัดมือไม่ทำลายมือด้วยนะคะเพราะว่าไลท์เป็นคนแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยนะคะเพื่อนแนะนำค่ะแนะนำให้ใช้นะคะที่ดำๆอ่ะ สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูผนังนะคะ เห็นไหมคะสะอาดเลยค่ะ มันยังไม่แห้งดีนะคะก็เลยเป็นอย่างนี้
สัดส่วนของการผสมนะคะเราจะใช้ไบคาร์บอเนตโซดา1ส่วนแล้วก็ใช้น้ำเปล่า1ส่วนผสมด้วยน้ำส้มสายชู1ส่วนนะคะ
เพื่อนเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำใช่ไหมคะเดี๋ยวจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ค่ะมันขึ้นเร็วมากเลยนะคะ ค่ะ ไล่ใส่เข้าไปแค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเทใส่เหยือกนะคะให้ฟองมันหมดก่อนนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวไล่จะเอาน้ำยาที่ผสมเนี่ย ใส่เข้าไปในขวดโหลตัวนี้นะคะทำไมถึงต้องคนเพราะว่า ถึงมันจะมี น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาเนี่ยทำปฏิกิริยากันนะคะปฏิกิริยาเนาะ แล้วก็ทำให้เกิดฟองใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้เบกกิ้งโซดาละลายนะคะ แล้วก็จะใส่ขวดโหลอย่างนี้ เพราะถ้ามันไม่ละลายเราจะใส่ไอตัวกระปุกที่มันเป็นเขาเรียกว่าละอองฝอยฉีดละอองฝอยได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะไปอุดรู ในกระปุกที่เป็นหัวฉีดละอองฝอยนะคะ ก่อนใส่เราก็คนใช่ไหมคะแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปฉีดในห้องน้ำนะคะ แล้วนะคะ น้ำก็ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็จากนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาถึงนี้นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำส้มสายชูเข้าไป โอ้ มันร้อน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีอะไรดีๆก็จะเอามาฝากค่ะสวัสดีค่ะ